นักร้องดังเขมรมีเหวอค่ะ หลังก็อปเพลงบีพีระพัฒน์ทั้งดุน เจ้าของลิขสิทธิ์ถามหาฟ้องศาลไหนค่ะ เรื่องนี้นะคุณผู้ชมเรียกว่ามันกำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลอย่างมากนะคะคุณผู้ชมบังเอิญนะคะไปไถฟีดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ไปเจอเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าคนเนี่ยคอมเมนต์กันมันจนเด้งมาหน้าฟีดให้ได้เห็นนะ ถึงจะบอกเลยว่าทึ่งมากแต่ก็เห็นบ่อยมากเช่นเดียวกันนะคะ ที่คนประเทศชาติ Cambodia นะเคมโบเดียนะคะเคลมวัฒนธรรมไทยหรือว่าแม้กระทั่งก๊อปชุดก๊อปเพลงของไทยไปอย่างหน้าด้านๆ โดยครั้งนี้เองนะคะก็เป็นการก๊อปเพลงของนักร้องดังของไทยไปค่ะ ฟัง intro นะคะขึ้นมาเนี่ยคือจำกันได้แน่นอนเพลงนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะทำเอาแฟนๆฮือฮาไม่น้อยค่ะ เมื่อบีพีระพัฒน์เถนว่องนะคะ นักร้องเสียงดีที่มีเอกลักษณ์ของไทย โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะเป็นคลิปนักร้องเขมรค่ะ พร้อมกับข้อความในคลิประบุบอกว่าคุ้นหูมากครับเพลงนี้ ก็แน่นอนแหละสิคะมันเป็นเพลงของคุณพี่นี่คะ ชื่อเพลงนะเพลงว่ารู้คุณผู้ชม ยุคนั้นนะคะดังมาก เพราะว่าพระเอกนางเอก MV นะคะก็คือคู่รักดาราอย่างลิเดียสรันรัตน์ดีน และก็สามีแมทธิวดีนนะคะที่หลายๆคนรู้จักนั่นเอง คือในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยว่าฟังภาษาไม่ออกหรอกนะคะ แต่เชื่อว่าหลายคนที่รู้จักเพลงนี้แค่ฟัง intro ขึ้นมาเนี่ยก็จำกันได้แล้วนะ เพราะว่าเพลงเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เลยทีเดียวค่ะ แถมเจ้าของเพลงยังมาโพสต์เองอีกด้วย ในคลิปนะคือมีข้อความด้วยนะว่าเป็น Hard Rock Cafe พนมเปญนะเป็นชื่อร้านชัดเจนมากเลยนะคะ คุณผู้กระทำความผิด แถมพี่บีเนี่ยก็ยังคอมเมนต์อย่างเปิดใจเลยว่า เรื่องภาษาเนี่ยผมฟังไม่ออกหรอก แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเปิดใจฟังแบบนักดนตรี เพลงนี้ร้องยากคีย์ก็ค่อนข้างสูง อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะว่าร้องได้ดีไม่มีโน้ตปลิ้นหรือว่าเพี้ยนเลย พร้อมกันนั้นคุณผู้ชมด้วยคอมเมนต์ที่มันเยอะมากๆนะคะ พี่บีเนี่ยก็ถึงกับมาตอบคอมเมนต์นะ โดยตอบต่อเนื่องนะคะ บอกว่าคนที่บอกให้ผม cover เนี่ยจิตใจทำด้วยอะไร และก็บอกนะว่าใครอยากให้ผม cover เพลงรู้เวอร์ชั่นเพื่อนบ้าน ช่วยส่งคลิปของตัวเองร้องมาเป็นตัวอย่างก่อนละกัน เดี๋ยวผมจะได้ทำตาม ก็จริงของพี่เขานะคุณผู้ชม แค่ฟังยังฟังไม่ออกเลยนะ จะไป cover นี่ก็เกินไป อีกทั้งพี่บีนะยังถามคนไทยด้วยว่าคนที่บอกเนี่ยจะให้ฟ้องเนี่ยนะช่วยแนะนำเขาด้วยว่าให้ฟ้องศาลตายายหรือว่าฟ้องศาลพระภูมิดีนะคะ แต่ก็ไม่ได้พูดเล่นเสมอไปนะคุณผู้ชม ใครที่กลัวว่าพี่เขาจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปไม่ทำอะไร เพราะว่าเมื่อมีคนเข้ามาถามเจ้าตัวนะบอกว่าอันนี้ได้ถามเป็นความรู้นะว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์ไปร้องใช่ไหม พี่บีตอบเลยนะคะบอกว่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีองค์กรมีกลไกที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์อยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปจัดการกันเองแหละครับมันชัดขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะประเทศไทยเราเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงกันนะคะตัวอย่างของฟ้องเขมรเนี่ยมีมาให้เห็นกันแล้วในเคสที่เขมรเนี่ยขโมยเพลงของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะไปเปิดในงาน Miss Global นะแต่เขมรจะขอโทษหรือว่าหน้าด้านก็ต้องรอดูกันอีกทีค่ะเรื่องนี้เนี่ยคาดเดาได้ยากเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มักจะเห็นแต่มีแถกับมึนต่อไปนั่นแหละนะคะต้องมีเคสตัวอย่างค่ะจัดการฟ้องซะให้เข็ดมันสักเคสหนึ่งมันจะได้กลัวเราบ้างแล้วคุณนักร้องเขมรคนนี้แล้วก็ร้านนี้นะบอกเลยนะต้องไปดูคุณผู้ชมเหมือนจะไม่ได้ก๊อปเพลงไทยเพลงเดียวซะด้วยนะแสบจริงๆขอให้โดนฟ้องไวๆนะคะรอชมค่ะ